เราไม่แยก จากกันได้ไหม ขอบคุณค่ะเหนื่อยแย่เลยนะคะ
ถึงคุณจะไม่ใช่ช่างภาพมือดี แต่ผมว่าคุณดูเหมือนดีไซเนอร์ที่พิเศษมากนะ
ช่วยเอาคำว่าดูเหมือนออกด้วยขอบคุณค่ะ
คุณเข้มงวดเรื่องสไตล์ของคุณมาก คุณไม่ใช่คนราศีกันย์ใช่ไหม
งานเราจบแล้วฉันขอไม่ตอบคำถามส่วนตัวนะคะ
<laughs> เอ้ย ตอนทำงานก็คุยไม่ได้ จบงานก็คุยไม่ได้ คุณคงไม่เคยนึกถึงความรู้สึกพนักงานเลยใช่ไหม
คุณจะไปไหนคะ เดี๋ยวฉันขับรถไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงมันก็สายไปแล้วอะผมไม่รีบหรอกครับ
งั้นฉันไม่ส่งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม ลาก่อนครับ
ลาก่อนค่ะ เฮ้ย คุณคะ ฉันยังไม่ได้จ่ายเงินคุณเลย
ไม่ต้องหรอกครับ ไว้เลี้ยงข้าวผมครั้งหน้าก็ได้
ไม่มีครั้งหน้าแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งรีบพูดนักเลยครับ ลาก่อนครับ
เราจัดการเรื่องเงินให้เคลียร์ดีกว่านะคะ
งั้นก็ขอบคุณนะครับ
孤单时候，谁在身后？幸福向左还是向右？如果时光可以倒流，你是否为我放弃所有？然后幸福快乐一起颤抖，交换温柔。我可以忘记了所有，但只要记住你的双眸，记得你的右手，
เออ เอ๊ะ นี่
那种温柔是因为我直到永久。
หล่อนเป็นไรอ่ะ
อุ๊ยฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ทำอะไรของนายอะ
นั่นรูปฉันนะ ติดกลับไปเดี๋ยวนี้
เออตาฉันแล้วใช่ไหมะ รู้จักกลับบ้านด้วยเหรอน่าจะไปตายที่เมืองนอกซะ
โอ้ย
น่าจะอยู่นานแค่ไหน
อย่างมากก็2-3 อาทิตย์
ทำไมนานจังอะ
ทำไมสั้นจังอ่ะ
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นหมายความว่านายละเลยธุรกิจที่ต่างประเทศไม่ได้มั้ง
ดอนฮวนก็เป็นธุรกิจเขาเหมือนกันเขาเคยสนมา
พอแล้วพอแล้วยังไงฉันก็ไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจพวกนายคุยกันเถอะนะ
ขอโทษที่รบกวนนะ
อือ
โอ้ย ใหญ่ฉันเหนื่อยตายหรือไงเหรอ
เสี่ยวนายเธอจะไปไหมถ้าไม่ไปฉันไปแล้วนะ โลกนี้มีคนแบบหล่อนได้ยังไง
เอ้ย
คิดว่าตัวเองถูกเสมอไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเลย หล่อนป่วยเป็นโรคชัดๆมีแค่เธอที่ทนหล่อนได้
อืม กุญแจรถของฟางซือยังอยู่ที่ฉันอยู่เลยนะก็ถ้าหล่อนไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นจริงๆ
ไม่ต้องมาพูดเรื่องนั้นกับฉัน
หล่อนคงเอากุญแจรถแล้วก็กลับไปแล้วอะ ฟางซือน่ะเป็นคนปากร้ายแต่ว่าใจดีนะ ถ้าเธอชินแล้วก็โอเค
ทำไมฉันต้องชินกับนิสัยหล่อนด้วยก็เพราะมีคนแบบเธอที่คอยอดทนกับหล่อนไงหล่อนถึงได้ไม่เปลี่ยนนิสัยสักทีหล่อนอยากเริ่มธุรกิจจะไม่สนมารยาททางสังคมเลยมันก็ไม่ได้หรือเปล่าแบบนี้ใครอยากทุ่มชีวิตให้หล่อนน่ะพูดตามตรงนะเราได้อะไรบ้างเงินเดือนน้อยนิดที่หล่อนให้ฉันจ่ายค่าเช่าห้องไม่พอด้วยซ้ำ
อืม จะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้หรอกนะ ความจริงฉันว่าฟางซือน่าสงสารจะตายไป สมมตินะ สมมติว่าในวันวาเลนไทน์เธอเดินอยู่บนถนนแค่คนเดียว แล้วก็ดันเห็นแฟนเก่ากับแฟนคนปัจจุบันของเขากำลังจู๋จีกันอยู่ เธอจะทำยังไงต่อไปฮะ
มันก็ต้องดูก่อนว่าตอนนี้ฉันมีแฟนที่ดีหรือยังถ้าฉันมีแฟนแล้วฉันก็จะไปเย้ยพวกเขา
แล้วถ้าไม่มีอะ
ถ้าไม่มีฉันก็คงหันหลังกลับแล้วรีบออกไปให้เร็วที่สุดจะปล่อยให้แฟนเก่าได้ใจไม่ได้
ที่น่าเศร้าก็คือถ้าแฟนคนปัจจุบันของแฟนเก่าเธอคือศัตรูตลอดกาลของเธอล่ะ
ทำไมดราม่าเบอร์นั้นน่ะงั้นฉันไม่ออกจากบ้านก็จบจะได้ไม่ต้องเห็นพวกเขาแล้วโกรธจนเลือดออกทวารทั้งเจ็ด
เฮ้ยที่เลวร้ายขั้นสุดก็คือ ถ้าเธอออกจากบ้านแล้วบังเอิญเจอศัตรูของเธอเขาล่ะ
ถ้าฉันเจอเรื่องแบบนั้น
ให้ตายเหอะฉันเกือบโมโหแทบตายเพราะดีไซเนอร์อวดดีนั่นแล้วอ่ะไม้อ่อนไม้แข็งก็ไม่ยอมฉันคิดไว้แล้วแท้ๆว่าจะเป็นเพื่อนกับศัตรูแต่เธอกลับเป็นศัตรูกับเพื่อนน่ะถูกไหมเธอไม่ใช่แค่ไม่เซ็นสัญญานะแต่จะส่งผลงานของตัวเองไปแข่งด้วยนายว่าฉันควรทำไง
งั้นก็ปล่อยเธอไปสิ ให้เธอได้ทุกข์ซะบ้าง
อืม
เธอจะได้รู้ว่าเราจริงใจแค่ไหน
พูดก็ง่ายดินี่ธุรกิจของเรานะพอมีข่าวออกมา ว่าจอยเนี่ยจะกลับมาเปิดร้านในประเทศ แบรนด์ใหญ่ๆก็เริ่มร่วมงานกันแล้วฉันคิดเอาไว้ว่าฉันจะชิงเซ็นสัญญากับพวกดีไซเนอร์ชื่อดังเผื่อเอาไว้ก่อนหน้าพวกเขาใครจะไปคิดว่าพวกนอกคอกจะมาขวางกลางทาง
ฉันไม่สนหรอกนะ นี่ เดี๋ยวฉันคงยุ่ง พรุ่งนี้ฉันไม่ไปแล้วนะ
ไม่ไปอีกแล้วเหรอ นี่ฟังเพลงของหยางคุณเยอะไปเหรอ อะไรอะไรก็ไม่สนใจอะ ฉันนึกว่านายจะกลับมาขยายธุรกิจ กลายเป็นว่านายกลับมาพักร้อนซะงั้น
ร่าเริงหน่อยสิ นะ
อืม เอ๊ะในเมื่อนายไม่สนฉันก็ไม่สนไม่สนไปด้วยกันเลย
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ว่า
ว่าใครจะรักใคร
ใครจะรักใคร
ฟู่ฟางซือ ไม่เจอกันนานเลยนะ
ฉันก็ไม่อยากเจอเธออยู่แล้วนะ แต่เธอเหมือนโฆษณาผิดกฎหมายเลยนะหนียังไงก็ไม่พ้น